อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง งานไม้บ้าน Lam ALif สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการทำเก้าอี้บาร์ เพื่อให้เป็นแนวทางในการทำมาหากินให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้สักเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งงานนี้เป็น คิวงานที่รับออเดอร์มาจากอำเภอเกาะสมุย นะครับตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วก็วางมัดจำเพื่อเอาเงินมัดจำไปซื้อเหล็กซื้อไม้แล้วก็วัสดุอื่นๆที่ใช้ เมื่อได้เหล็กมาแล้วนี่เราก็ทำการตัดเลยนะครับขาหน้า จะยาวแปดสิบเซนส่วนขาหลังนี่จะมีพนักพิงด้วยก็ยาวหนึ่งร้อยสิบเซนส่วนซอยตัวบนนะครับจะยาวสามสิบเซน โดยรวมๆกันแล้ว หน้าไม้ บนที่นั่งของเก้าอี้บาร์จะ กว้างสามสิบห้าคูณสามสิบห้าเซนติเมตร ส่วนซอยตัวล่างก็สามสิบห้าเซนจากนั้นเราก็มาทำการ เชื่อมโครงสร้างทั้งหมด ที่เราตัดมานะครับบนบล็อกที่เราสร้างเอาไว้โดยการแต้ม ทีละนิดทีละนิด เพื่อต้องการเก้าอี้ตัวแรกให้เป็นแม่แบบ เพื่อที่จะเอาไปวัดตัดกับหน้าไม้ในขั้นตอนต่อไป เพราะว่าออเดอร์แต่ละออเดอร์นี่จะสั่งขนาดและไซส์ ไม่เหมือนกันแต่ทรง รูปร่างของเก้าอี้นี่ก็จะคล้ายๆกัน งานเหล็กนี่ต้องมีประสบการณ์และก็ความชำนาญนะครับถึงจะถอดเสื้อแก้ผ้าเชื่อมได้เพราะว่าถ้าเป็นน้องใหม่นี่ผมแนะนำให้ save ตัวเองนะครับ โดยการใส่แว่นกรองแสงแล้วก็ถุงมือหนัง เชื่อมให้ติดแล้วให้เข้าฉากส่วนการเชื่อมแบบกริดตาค่อยมาว่ากันอีกที ออเดอร์นี้นะครับเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งจองคิว ล่วงหน้าไว้ก่อนหนึ่งเดือน เพราะว่างานแต่ละออเดอร์ของผมที่รับ ผมจะไม่ทำแบบรีบๆแล้วก็ไม่ทำแบบลวกๆจะต้องประกันสินค้าให้กับลูกค้า ประมาณหกเดือน ฉะนั้นสินค้าที่ออกไปจากบ้าน Lam ALif นะครับจะต้องมั่นใจว่าจะอยู่ได้นาน ยิ่งสินค้าที่เอาไปใช้กับชาวต่างชาติจึงต้องคำนึงข้อนี้ให้มากๆนะครับ ตอนนี้เก้าอี้ตัวแรกผมเอาไปอยู่ในโรงไม้เรียบร้อยเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะตามไปดูในโรงไม้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทยอยทำเก้าอี้นี้ให้ครบตามออเดอร์ก่อน ไม้ที่ผมใช้ก็จะเป็นไม้สนนอกอัดแผ่นขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบแบบอัดตรงนะครับไม่ใช้แบบฟันปลา จากนั้นผมจะทำการผ่าครึ่งให้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อสะดวกในการยกไม้ ไปซอยให้ได้ขนาดเท่าๆกันบนโต๊ะวงเดือน วงเดือนที่ผมใช้ผ่าไม้นะครับ ที่เห็นอยู่ในภาพก็จะเป็น Makita เอส พี หกพัน พร้อมราง ตัวนี้ใช้สะดวกนะครับ ใช้ง่าย จากนั้นเมื่อผ่าเสร็จแล้วเราก็ยกครึ่งหนึ่ง มาซอยกับโต๊ะวงเดือน ความกว้างของไม้ที่เราจะซอยออกมานะครับ จะเป็นหน้าไม้ขนาด สามสิบห้าจุดห้า คูณ สามสิบห้าจุดห้า เพราะว่าโครงเหล็กมัน สามสิบห้า เซน ศูนย์จุดห้า นี่เราไว้เผื่อโครงเหล็กที่เราทำการเชื่อมนะครับ บางทีมันอาจจะบิดงอเล็กๆน้อยๆก็ ศูนย์จุดห้า ของหน้าไม้นี่ช่วยกลบเกลื่อนให้ได้ ถ้าเราทำเก้าอี้ตัวเดียวนี่ปัญหา อาจจะไม่เกิดนะครับ แต่ถ้าทำ หลายๆตัวนี่ มันต้องมีสักตัวแล้วครับที่มีปัญหา ฉะนั้นก็ เผื่อไว้จะดีกว่า ผมก็จะตัดไปเรื่อยๆตามจำนวนออเดอร์ที่สั่งนะครับ <coughs> ส่วน พนักพิงของเก้าอี้นะครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่ สิบหก เซน ความยาวก็ สามสิบห้าจุดห้า เท่าๆกันกับ กับหน้าไม้ที่นั่ง เมื่อทำการซอยไม้เสร็จเรียบร้อยทั้งที่นั่งและก็พนักพิง เราจะเอา ที่นั่งนะครับไปตัดมุมโดยวัดจากเก้าอี้ของออเดอร์ ชุดนี้นะครับ ไปตัดด้วยเลื่อยสายพาน ถ้าใครมีจิ๊กซอว์ ก็ใช้จิ๊กซอว์ก็ได้นะครับ แต่ว่าความละเอียดความแม่นยำมันไม่เท่ากับเลื่อยสายพาน การตัดนะครับ เราต้องตัดแผ่นแรกให้ได้ก่อน เพื่อเอาไปทดลอง ถ้าผ่านนี่ก็คือตัวอื่นก็ ตัดตามท้ายกันมาได้เลยนะครับ งานตามออเดอร์แบบหลายๆตัวแบบนี้นะครับ เราต้องให้ตัวหนึ่งเป็นหนูทดลอง ถ้ามันผ่านคือผ่านหมด เมื่อเราทำการตัดมุมเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาลบเหลี่ยม หน้าไม้ด้วยเครื่องเราเตอร์ลบเหลี่ยม ผมจะลบแค่สามด้านนะครับ ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวา ส่วนด้านหลังนี่ไม่ต้อง ยกเว้นพนักพิง ลบทั้งสี่ด้าน ของหน้าไม้ที่ใช้งาน เมื่อลบเหลี่ยม ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะทำการขัดกระดาษทราย โดยการไล่เบอร์ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ และก็เบอร์ หกร้อย เสร็จสิ้น ที่เน้นนะครับ ที่รอยผ่าวงเดือนและก็ที่ลบเหลี่ยม ก็จะมีร่องรอยของใบวงเดือน และก็ ดอกทิมเบอร์อยู่นะครับ เราจะทำการขัดโดยเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบขัดไปให้หมดไม้ แล้วก็หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น สองร้อยสี่สิบ สิบ แล้วก็ขัดไปจนหมด จากนั้นปิดท้ายด้วยเบอร์หกร้อย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปั๊มตาโลโก้ที่เป็น สัญลักษณ์ว่า งานนี้จะมีการประกันสินค้าให้กับลูกค้าที่สั่ง งานจากผมไป ก็เพื่อ ความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย จากนั้นก็มาทำความสะอาดเศษฝุ่นก่อนจะลงยูริเทนนะครับ ส่วนยูริเทนที่ผมใช้ก็จะเป็นกาเลน จี ห้าพัน นะครับ การทาก็จะทาด้านหลังของไม้ก่อน ส่วนคลิปการทาที่ละเอียดกว่านี้ก็ผมได้ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ เผื่อว่ามีใครสนใจ การเล่นยูริเทนตัวนี้นะครับ เป็นฟิล์มหนาเหมาะกับงานเก้าอี้ ที่ใช้ทั้งข้างในบ้านและก็นอกบ้านได้ได้ดีครับ การเล่นยูริเทนตัวนี้นะครับ ผมใช้โดยไม่ผสมนะครับ เผื่อว่าลูกค้าเอาสินค้ามาเคลมคือคือทาทับได้เลย โดยไม่ต้องผสม ถ้าผสมเดี๋ยว มันจะไม่ลงตัวง่ายต่อการซ่อมนะ รอบสุดท้ายนี้ผมจะทาทิ้งไว้ก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆเพื่อให้ยูริเทนแข็งตัวแล้วก็สามารถ จับชิ้นงานมาเดินงานต่อได้เลยครับ การทารอบสุดท้ายของชุดนี้นะครับ ผมจะทาช่วง หกโมงเช้า ตอนที่อากาศยังเย็นสบายอยู่นะครับ พอสายๆนี้ก็ มาลองจับชิ้นงานดูก็ถือว่าโอเคใช้ได้ หลังจากนั้น เราก็เอาโครงเก้าอี้ที่เตรียมเอาไว้นะครับ มาทำการพ่นสี ลูกค้าต้องการสีขาวด้าน สีที่ผมใช้ก็จะเป็น Lobster โฟร์ in วัน สีขาวด้านนะครับ กระป๋องสีเขียวอยู่ข้างๆ สีที่ผมเคยซื้อมาใช้งานนะครับ ผมก็เลิกใช้ไปแล้ว ตอนนี้ผมก็มาใช้ Lobster โฟร์ in วัน ตัวเดียวครับ ทั้งดำด้านขาวด้าน เพราะว่าเนื้อสีเข้มข้นพ่นแค่สองรอบนี้ก็โอเคเลยครับ จากนั้นก็มาทำการเจาะรูเพื่อติดหน้าไม้ ผมไม่ได้ใช้ดอกสว่านนะครับ เพราะว่าเคยซื้อมาใช้นี่เปลืองมากเลยครับ เวลาใช้นี่ดอกหักบ้าง ดอกงอบ้าง ดอกไม่คมบ้าง ก็เลยเปลี่ยนมาใช้น็อตเกลียวปล่อยหัวสว่านนี่แหละครับ เจาะแทน จากนั้นก็คว้านด้วยดอกเจดีย์เพื่อให้รูกว้างขึ้น เพื่อสะดวกในการยิงน็อต ให้ติดกับตัวไม้ ก็ถือว่าเป็นการประหยัดเวลาและก็ค่าใช้จ่ายลงไปนิดนึง เวลาเจาะรูยึดหน้าไม้นะครับ ผมจะ เก้าอี้หนึ่งตัวนี้ผมจะเจาะแปดรู ก็คือหน้าไม้ที่นั่งสี่พนักพิงอีกสี่รู หลังจากเจาะเสร็จเราก็จะเอาไม้มาประกอบนะครับ โดยน็อตเกลียวปล่อยที่ยิง กับไม้ผมจะใช้น็อตเกลียวปล่อยสีขาวขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง เพราะว่าโครงเหล็กที่ใช้นี่ก็ใช้เหล็กขนาดหนึ่งนิ้ว เหลืออีกครึ่งนิ้วก็จะให้ติดกับเนื้อไม้ ส่วนลูกยางรองเก้าอี้นี่ก็จะเป็นลูกยาง แบบหุ้มในนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้ว เพราะว่าถ้าใช้แบบหุ้มนอกนี่เวลายกเก้าอี้บางที ลูกยางอาจจะหลุดได้ จะสังเกตดูดีๆนะครับ ขอบไม้กับขอบเหล็กนี่มันจะไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าเวลาผมตัดไม้นี่ ผมจะตัดให้ล้นจากขอบเหล็กมาประมาณ ศูนย์จุดห้า เซน เพื่อป้องกันการบิดงอของโครงเหล็ก และก็ไม่ให้ลูกค้าได้สัมผัส กับเหล็กโดยตรง แน่นอนว่าถ้าสัมผัสกับเหล็กบ่อยๆนี่สีอาจจะหลุด ออกมาได้นะครับ ถ้าไม่ทันสังเกตไม้ล้นนะครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ ว่าตำแหน่งไม้ล้น นี่ตรงนี้นะครับ ไม้นี่จะล้นทั้งสี่ด้านนะครับ แต่ก็จะไม่ล้นเยอะนะครับ ก็แค่พอสวยพองาม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเก้าอี้บาร์ ซึ่งเป็นออเดอร์ของ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์นะครับ เอาไปใช้กับฝรั่ง สำหรับผม ขอจบคลิปการทำเก้าอี้บาร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไร ที่น่าสนใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ